นี่พี่น้อง ป๊าด เป็นพวงเป็นพวง หมากคายข้าว ตอนเพิ่นบ่ทันนั่นเป็นพวงใหญ่บ่เห็นเพิ่นเด้อจ้ะ บาดลูกเพิ่นหมากใหญ่มึงแหน่ อ่อนซ้อนเด้ นั่นตะคนมาเห็น เอาก่อนเด้บาดนี่ สอง สาม สี่พวงเด้พี่น้อง ข้อยแนมเห็นนี่ อยู่เทิงๆ หุ่น สอง ทีแรกเห็นพวงเทิงเด้อจ้ะ เห็นข้างบนนู่นจ้ะ สอง ย่างมาสิตำหัวเจ้าของ <laughs> อยู่นี่ โอ้ย เพิ่นก็เกิดมาต่ำโพด ต่ำเตี้ยโพดเนาะจ้ะ ย่านตะคนเห็นเด้บาดนี่ แห้งโล่งๆ พร้อม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่สุกก็กินบ่ได้เด้อจ้ะ มันยังดิบๆ อยู่จ้ะ สีเขียวๆ นี่ หมากคายข้าว โอ้ย บ่ว่าแต่สี่ห้าเพิ่นอยู่ข้างใน เออ ปีนี้ ปีแล้วก็เฮ็ดได้สองพวงจ้ะ เอาไปใส่ห่อข้าวน้อยข้าวสากเนาะจ้ะ ข้าวสากข้าวประดับดิน ผลไม้แต่พ่อแต่แม่เฮาพากิน โอ้ย พวงใหญ่นี่อยู่ทางลุ่มซ้ำพี่น้องเอ้ย ย่านบ่ทันเขาเจ้าเด้ เดือนสิงหา กันยานี่ล่ะเพิ่นสุกพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังสิแก่คือกันนะจ๊ะนี่ เอ้ย อยากเจอจังเลย อยากเจอเธอตอนสุก ทำไงดีอ่ะ กลัวคนอื่นมาเอาก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย เสียดายเด้เนาะ โอ้ย ย่านแต่ผู้อื่นมาเอา มีป่าถ้าอยู่ในในนั่นก็ไคแน่ อันนี้อยู่นอกนอกเด้อจ้ะพี่น้อง ตรงนี้นี่ มันเป็นโล่งๆ เป็นบ่มีป่าไม้ขัน มีป่าใหญ่ขันเนาะจ้ะ แนมเข้ามาก็เห็นโลดโอนโตนอยู่พี่น้องเอ้ย เสียใจเด้ ย่านบ่ทันเขา <laughs> หยังดอก บ่ได้เสียใจหยัง มันสวยอีหลีเด้จ้ะ ยามเพิ่นสุกสีส้มแดง สวยมาก นี่ยังไม่สุกเลยจ้ะ เข้ามาในป่านี่ก็บ่มี นี่ก็ต้นเพิ่นทั้งนั้นล่ะค่ะ เพิ่นลามขึ้นไปนำป่านำดง กับบักผีพวน บักผีพวนก็ทันเห็นอยู่จ้ะปีนี้